สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักหลังของเดือนมีนาคมปี 66 นะคะ ก็เดินทางมาถึงคิวของชาวมีนแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ เมเม่ fix นะคะ เป็นดวงทั่วไปอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยากดูแม่นๆก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone นะคะ ดวงวันนี้เป็นดวงทั่วไปเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เรามีดวงแยกให้นะ ดูดวงต้องดูให้ตรงสถานะนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยใครที่ดีกว่าชาวมีน เข้ามาดูดวงนี้ได้เช่นกันนะคะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้ค่ะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ 3 ใบข้างบนนี้นะคะ ตัวตนของคุณมีน 3 ใบข้างล่างเป็นตัวตนชาวสองนะคะ หรือว่าแฟนคุณมีน ท้ายสำรับ 3 ถ้วยกลับหัว ระมัดระวังการเข้าใจผิดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดเนาะ การขาดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็ถ้าเกิดว่า expect ว่าจะได้ไปท่องเที่ยวกัน หรือว่าใช้เวลาร่วมกันมากเนี่ย ในช่วงของเดือนมีนาคมปักหลังเนี่ยอาจจะผิดหวัง อาจจะมีการเลื่อนนะคะ ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อาจจะมีแพลนอะไรกันไว้ล่วงหน้านะคะ อาจจะมีการดีเลย์เนาะ ค่ะ เรามาดูไพ่ทีละใบนะคะ สำหรับตัวตนคุณ คุณได้Hermit 2ถ้วยกลับหัวนะคะ แล้วก็ไพ่8ดาบที่กลับหัวก็ถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้นะ ถึงแม้ว่าเวลาที่จะมีให้กันนะมันไม่ค่อยมี อย่างที่เมย์บอกระวังเรื่องของการ delay ของการ นัดหมายที่ว่าจะใช้เวลาร่วมกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนัด แต่ว่า คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ๆในชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ8ดาบที่ขึ้นมากับหัวเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณสามารถออกมาจากจุดที่มันแย่ที่สุดของชีวิตได้แล้วนะคะ ปัญหาหลักๆจะแก้ไขได้ เพียงแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ไอ้เรื่องที่จะใช้เวลากันหนุ่งกันหนิง romance กันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ Hermit ก็คือการต้องอยู่แยกจากกัน การต้องใช้เวลาโฟกัสอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือไปจากความสำคัญนะ ทีนี้มาดูเขาบ้างนะคะ เขาได้8เหรียญกลับหัว มี6เหรียญแล้วก็มี6ถ้วย ก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตัวแฟนเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัวกับเรื่องการงานการเงินเข้ามา ทำให้เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องจิตใจแล้วนะความรู้สึกเนี่ย เขามีความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับคุณนะคะ เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ อันนี้เป็นข่าวดีนะคะ แล้วก็6ถ้วยเนี่ยก็หมายถึงว่าในมุมมองของเขาแล้วความรักครั้งนี้มันมีสิ่งที่ดี มีความผูกพันกันมากมายนะคะ อุปสรรคที่เข้ามา ไม่เป็นปัญหาสำหรับความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะสำหรับตัวแฟนคุณนะก็ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะรับพลังงานบวกได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์หรือว่าบทสรุปนะคะในช่วงปักษ์หลังของมีนาคมนี้นะ The Fool กลับหัวนะคะ ยังไงอยากให้ให้เวลานิดนึงนะคะ ทั้งให้เวลาตัวเอง ให้เวลาแฟน แล้วก็ให้เวลาจักรวาลนะคะ ที่เขาจะ restart ชีวิตของคุณหรือว่าชีวิตรักของคุณขึ้นมานะคะ ยังไงได้เริ่มต้นใหม่แน่นอน แล้วก็จะดีกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานะ อย่าใจร้อนนะคะ ไพ่บทสรุปที่ได้มี5คทา มี10ดาบกลับหัว แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วย แนวโน้มมันมาดีแล้วอะนะคะ คุณและเขาเนี่ยรู้ใจตัวเองแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่อาจจะยังแก้ไขไม่ได้แบบทันทีทันใดอะที่มันมีบอกว่ามันจะต้องใช้เวลาให้เวลากันนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องหลักๆอะแก้ไขได้แล้วเนาะ แล้วก็5คทาก็หมายถึงการใส่ความพยายามนะคะ ทั้งสองฝ่ายคุณและเขาเนี่ยยังไงก็อยากไปต่อนะ ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าคู่ไหนถ้ามีปัญหาหนักอะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันได้แน่นอนนะคะ จับมือกันไว้ได้แน่นนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ Reconciliation นะคะ New Love แล้วก็ Deception อุปสรรคปัญหานะคะที่เข้ามานะคะในชีวิตรักของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกกำจัดไปนะคะไพ่ New Love แล้วก็ Reconciliation เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายเหมือนกันก็คือการให้โอกาสกันใหม่การกลับมาของคนรักเก่าต่อให้ separate หรือว่าแยกกันไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมา return นะคะส่วนใครที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยก็หมายถึงว่าที่คุณห่างเหินกันนะคะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะเดี๋ยวก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ restart กันใหม่นะคะ ให้เวลาจักรวาลทำงานนิดนึงนะ มาปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำ Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามอะไรคาใจก็ลองตั้งคำถามได้นะเผื่อหน้าไพ่จะตอบคำถามคุณได้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำ3ใบค่ะ ใบแรกก็มาดีเลยนะคะ Yes Compromise Ask for help from others พลังบวกหมดเลยนะ ก็สมหวังแน่นอนนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ต้อง worry อะไร Compromise ก็หมายถึงการสามารถที่จะประนีประนอมกันได้นะคะ สมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย Ask for help from others ก็คือขอตัวช่วยได้ อะไรที่มันหนักหนาเกินไปนะคะทำเองไม่ไหวก็ขอตัวช่วยได้ทุกเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานเรื่องอื่นๆในชีวิตนะคะ ภาระอะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าหมายถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือการขอให้มีคนกลางมาช่วยคุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าขอให้คนกลางเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาบางอย่าง ที่เราไม่สามารถจะแก้เองได้นะคะ การเข้ามาดูดวงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการขอตัวช่วยเหมือนกันนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วย ถ้าเกิดว่าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืมแอดไลน์มานะคะชโย_stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ